เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย เอาละฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สามร้อยห้า ท่านนะฮะวันนี้ก็มาเล่นเป็น VIOLET ครับแม่สาวปืนโตฮะ วันนี้ก็มาในธีมชุดว่ายน้ำฮะ เจอกับวาวไฮฮะ ตอนนี้ก็ต้องเก็บคลิปไปก่อนนะเพื่อพยายามเล่งเงินฮะ เหมือนจะมีซับฝั่งตรงข้ามคอยมาสอดแนมครับเป็นเครกฮะ นี่ก็ต้องแอบครับเพราะว่าซับเรายังไม่ขึ้นมาช่วยฮะต้องปล่อยให้เขาไปเดินเกมก่อนนะ เราต้องทิ้งระยะห่างครับ ตอนนี้ก็ไปฝึกกลิ้งมาแล้วฮะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวา แคร็กพยายามมาตัดคีปเราฮะ ตอนนี้แอเซนกามาช่วยครับมีริกเตอร์มาคอยเสริมฮะ จังหวะนี้ยิงแหวนฮะ ปา skill ไป ริกเตอร์กับแอสเซนกาพยายามตามไปครับจังหวะนี้ต้องกิ้งฮะ กิ้งข้ามคือไปแต่เหมือนจะรอดไปได้ครับแต่เหมือนริกเตอร์จะตามครับ จังหวะนี้ มีฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งตัวครับเป็น หมาสี่แล้วต้องถอยก่อนนะ ทั้งป่าทั้ง mage ครับมาลุมกันเลนเดียวฮะตอนนี้ แอสเซนกาเราโดนมูราดเก็บไปครับ นาตายาพยายามจะฉีดเข้ามาครับริกเตอร์เก็บคลิกฝั่งตรงข้ามไปได้ฮะแต่เหมือนจะโดนลุมฮะ เข้าไปช่วยไม่ทันฮะเรียบร้อยครับริกเตอร์โดนแวนเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็ต้องถอยทิ้งระยะฮะฝั่งตรงข้ามค่อนข้างมาเยอะ มีมูราดคอยแอบย่องฮะตอนนี้ก็ต้องเข้าไปครับมีโลลิออนฮะ น่าจะไล่เก็บมูราดฮะ ยิง skill ช่วยไปฮะ โยนไปเก็บไม่ได้ฮะต้องถอยมาก่อนครับเหมือนจะมีฝั่งตรงข้ามคอยกันให้อยู่ฮะ วันนี้ก็มีโลลิออนป่าฮะคอยมาช่วยเติมให้ฮะวันนี้ จังหวะนี้แอเซนกากับโรลิออนครับพยายามจะจัดการเครกฮะ ดันออกไปครับจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วฮะโดนฉีดไล่ออกมาครับต้องหนีก่อนครับแต่เหมือนลิกเตอร์จะพยายามไล่ตามครับ โรลิออนเก็บเครกมาได้ฮะตอนนี้ก็ไล่ตามแวนต่อฮะ ได้ buff มังกรเสริมฮะ น่าจะคอยดันได้นะ มูลาดพยายามจะเข้ามาไล่ลิกเตอร์ฝั่งเราฮะแต่เหมือนจะไม่ทันนะ ทีมเราเติมทันนะก็ถอยกลับไปฮะ นี่ก็น่าจะแอเซนกากลับครับแล้วก็เก็บเลือดแทนนะ น่าจะยืน fight ต่อได้ฮะ มีเคล็กขึ้นมาคอย แอบมองเราอยู่ฮะ ตอนนี้ จังหวะนี้ริกเตอร์เข้าไปครับช่วยยิง skill สกัดไปฮะแต่เหมือนริกเตอร์จะถอยฮะตอนนี้ก็ยิงไล่ไปก่อนฮะ กิ้งถอยกิ้งถอยฮะไม่กลิ้งหน้าแล้ว เอาเสียริกเตอร์ไปฮะช่วยไม่ได้ฮะเพราะว่ายัง damage ไม่ถึงฮะ เคล็กค่อนข้างแข็งฮะ นี่แอเซนกาจังหวะนี้แอเซนกา skill เข้าไปครับ แล้วก็ต้องตามครับจังหวะนี้ต้องกลิ้งแล้วฮะต้องกลิ้งหน้าฮะ คอยซอยครับแต่เหมือนจะไม่พอฮะก็ต้องถอยกลับออกมาก่อนครับยิง skill slow ไปก่อนฮะก็ต้องถอยทิ้งระยะฮะ จังหวะนี้วาวไฮพยายามจะเข้ามาครับ อิง ulti ไปครับไม่มีผลนะ เหมือนเครกจะช่วยเสริมเกาะให้ครับจังหวะนี้ต้องแลกฮะ ลิกเตอร์เข้าไปครับช่วยครับเรียบร้อยครับลิกเตอร์เก็บไป double kill ฮะ นี่ก็ต้องดันต่อฮะได้จังหวะพอดีฮะ เก็บป้อมบนมาได้ก็ลงมาช่วยเลนกลางฮะ ตอนนี้พยายามดัน creep ครับ ได้เป็นทารอนครับพอจะยืนสู้กับเครกได้ฮะค่อยๆยิงต่อไปก่อนฮะ ลิกเตอร์เข้ามาแอเซนกา ulti แต่หนีไปได้ฮะ มี creep เข้าป้อมแต่เหมือนจะยังเข้าไปไม่ถึงครับมีวาลไฮอยู่ฮะ เคลียร์ creep ค่อนข้างไวครับ ตอนนี้ต้องรอจังหวะทีมเปิดฮะ เราสัญญาว่าจะไม่แหลมฮะ ตอนนี้วอลไฮหายครับน่าจะขึ้นไปด้านบนฮะ ด้านบนโลลิออนพยายามจะสู้ สองหนึ่งฮะเรียบร้อยครับโลลิออน double kill ไปฮะ มีลิกเตอร์คอยไปช่วยเสริมฮะ ยีน่าเจอกับเครกในป่าครับยีน่าโดดถอยออกมาก่อนครับต้องทิ้งระยะห่างครับ ตอนนี้ก็ดูเชิงกันไปก่อนครับว่าจะเข้ายังไงฮะ นี่เราไปเป็นตัวล่อให้ครับเพื่อนเรารอพุ่มซ้ายพุ่มขวาจังหวะนี้ แต่เหมือนเอเซนกาจะออกมาเปิดเผยฮะ ยีน่าโดนนาตยาไล่ฮะจังหวะนี้ต้องยิง skill ulti ฮะ โลลิออน ulti เข้าไปฮะแต่เหมือนจะโดนเครกผลักออกมาฮะก็ต้องถอยมาฮะ จังหวะนี้เสียจังหวะครับโดนแยกเป็นสองทีมฮะ ด้านล่างเราโดนฝั่งตรงข้ามเล่นไปเรียบร้อยฮะโลลิออนโดนเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็ต้องกิ้งถอยหนีก่อนฮะ เหมือนจะแวนจะตามมาฮะ โยน skill ไปพยายามจะต่อครับมีมูราดเข้ามาฮะ ก็ต้องถอยฮะจังหวะนี้ไฟต่อไม่ไหวฮะเลือด low แล้ว หนีเลือดกลับมาเราเสียป้อมกลางไปครับตอนนี้ก็พยายามไล่ตามนาตยาฮะ แต่เรายังต้องรอเพื่อนฮะ carry แหลมไม่ช่วยให้ทีมชนะฮะจังหวะนี้ยิงต่อไปก่อนฮะ ด้านบนโลลิออนขึ้นไปไล่ไล่ทาร่าครับแต่เหมือนว่าแอสเซนกาเราจะโดนฝั่งตรงข้ามมูราดเก็บไปฮะ ฝั่งตรงข้ามเลือดค่อนข้าง low ครับแต่เข้าไปไม่ถึงอ่ะ ก็ต้องถอยออกมาก่อนครับตอนนี้ก็ไปแวะดู creep ฝั่งตรงข้ามครับ ตอนนี้ลงไปการ creep ให้เพื่อนก่อน น่าจะต้องไปเอา dark ฮะ เพื่อความได้เปรียบครับโลลิออนพยายามดักพุ่มฮะ เข้าไปหาแหวนครับพยายามจะ skill ครับแต่เหมือนจะไม่ทันฮะ โมราแล้วก็ทาร่าเข้ามายิง ulti ช่วยไปครับแต่เหมือนจะไม่ทันครับเป็นเป็นอมตะในวงฮะยิงไม่เข้า ลงมาการป้อมล่างให้เพื่อนก่อนฮะ
To enjoy my vacation.
นี่แวะแอบไปดูแต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามพยายามจะดันกลางฮะต้องกลับไปช่วยก่อนฮะ ตอนนี้ทีมเราพยายามจะไล่ตามฝั่งตรงข้ามครับขึ้นไปช่วยยีน่าฮะ โยน skill ไปเครกพยายามจะดันคืนนะต้องถอยมาก่อนฮะทิ้งระยะไว้ อย่าบุมบามครับอย่าบุมบาม โมราเข้ามาหาแอสเซนกาครับเราไปช่วยไม่ไหวฮะจังหวะนี้โดนเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็ต้องรีบเคลียร์ creep ไปก่อนฮะเก็บเงินได้เก็บไปก่อนฮะ ริกเตอร์พยายามไล่ตามมูราดฮะ เครกพยายามจะเอา dark ฮะตอนนี้ก็กลิ้งไปครับช่วยเพื่อนครับโยน skill ไปโยน ulti ครับ flick หนีออกมาก่อนครับไม่งั้นโดนลุมฮะ ทาร่าเข้ามาครับจังหวะนี้ก็ยิง skill ต่อไปครับมีฝั่งตรงข้ามพยายามจะดันเราคืนนะตรงกลางโลริออนโดนลุมสองฮะไม่ไหวฮะตายไปฮะ จังหวะนี้ค่อนข้างเสียเปรียบครับอาจจะต้องถอยมากันในป้อมฮะ ทาร่ากับเครกครับพยายามดันขึ้นมาเรื่อยๆครับมีแวนอยู่ข้างหลังครับเข้าไม่ถึงฮะจังหวะนี้ก็ต้อง skill ต่อไปเรื่อยๆก่อนฮะ เซนกาเก็บมูราไปได้ครับจังหวะนี้ยิง skill เข้าไปครับโยนเรียบร้อยครับน่าจะอือหือโดนแวนสกัดไว้ครับคิวไม่ได้ครับฝั่งเรายีน่าก็ไปเก็บนาตยามาได้ฮะแล้วก็โดนแวนเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็เหลือกันสองตัวครับเลือด low ทั้งคู่ครับพยายามจะดันป้อมกันไว้ก่อนนะ เคลียร์ creep ไม่ไหวก็ต้องปล่อยฮะรอทีมฮะลิกเตอร์มาแล้วฮะ นี่ก็แวะไปเติมเลือดกับ creep ป่าก่อนฮะตอนนี้เรามีทารอนครับ damage ค่อนข้างแรงน่าจะฮิวเลือดได้พอสมควรฮะ เข้า fight ต่อได้ฮะยืนนานฮะ item เซตนี้ ก็วิ่งลัดพุ่มไปครับจังหวะนี้ยิง skill ครับ แต่เหมือนจะไม่มีใครตายครับต้องยิงถอยออกมาครับไม่ไหวครับโดนสามลุมหนึ่งครับเข้าไปหาแวนไม่ได้ฮะ โอริออนโดนไล่ฮะเรียบร้อยครับ จังหวะนี้แอเซนกา skill สวนไปครับยกไปแต่เหมือนจะ damage ไม่พอฮะ ยีน่าพยายามจะไล่ตามครับจังหวะนี้เข้าไปกลาง fight ฮะ โยน skill เข้าไปแต่เหมือนจะ kill ไม่ได้ฮะโดนฉีดกลับครับแต่เหมือนแอเซนกาจะพอไล่เก็บทาร่ามาได้ฮะลิกเตอร์รอดจากการโดนนาตยาฉีดฮะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนฮะ คอยดัน creep ครับทำเลนให้เพื่อนฮะ เพื่อนน่าจะเข้ากลางฮะพยายามไล่ตามคิวอยู่
Oh, forget about work. I'm going to enjoy my vacation.
วิ่งมาดัน creep กลางต่อครับมาเจอกับทาร่าฮะ ตอนนี้ได้ Morning Star น่าจะมีประโยชน์ขึ้นเยอะครับเพราะว่าจะได้เจาะแทงได้ง่ายฮะ
Ah, mm, I need my beauty sleep.
แวะมาดูมังกรครับแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะยังปล่อยทิ้งไว้ฮะ ตอนนี้ก็รอจังหวะฮะว่าจะไปทางไหนฮะ
Hey, you! Can we get some
แอเซนกาพยายามไล่ตามระยะจังหวะนี้นี่ต้องกิ้งเข้าไปฮะโยน skill ไปแต่เครกมากันได้ฮะแต่เหมือนจะไม่รอดฮะ ต้องถอยออกมา รอจังหวะอีกทีฮะ ฝั่งตรงข้ามลิกเตอร์เก็บไปฮะ ขึ้นไปเก็บโดนไล่กลับมาฮะ ตามครับจังหวะนี้ก็ยิงยิงทาร่าไปฮะยิงเครกไป วิ่งตามจังหวะนี้มีโลลิออนมาคอยช่วยฮะ ก็กิ้งไปยิง ulti ครับเรียบร้อยครับเก็บมาได้ฮะ shutdown เครกไปฮะ ส่วนทาร่าถูกแอสเซนกาเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็รอ creep เข้าฮะก็จะเล็งไปที่ป้อมแล้วฮะ ต้องรีบจบไว้ฮะ แทงเขาเสียแทงไปสองตัวฮะตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีคนมาคอยกันแล้วฮะ เหลือนาตาย่าพยายามจะ skill มาตอนนี้ก็ไปเล็งป้อมล่างฮะ โยน skill ulti ยิงไล่ไปก่อนฮะ จังหวะนี้ก็เล็งไปที่ป้อมเลยฮะ เรียบร้อยฮะ ก็ขอบคุณทีมนะฮะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดติดตามทุกท่านนะฮะ ฝากคอมเมนต์แนะนำวิธีการเล่นได้นะฮะ ตอนนี้ก็ฝึก VIOLET ฮะ กิ่งซ้ายขวาฮะไม่ได้ม้วนหน้าอย่างที่ทุกทีฮะ เอ็ ม วี พี ทีมเราเป็นริกเตอร์ฮะ เป็นโรมมิ่งค่อนข้างโหดเลยฮะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย